มาสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ ทดสอบเสียง โอเควันนี้การแพทย์8นาทีครั้งที่626นะครับผมประจำวันนี้วันที่29กรกฎาคม2563นะครับอยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ เนี่ยชื่อตามนี้เลยนะฮะโอเคปั๊บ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 โอเค เปลี่ยนอะไรกันบ้างนะฮะภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้คิดว่าหลายๆที่น่าจะเหมือนกันในประเทศไทยคือฝนตกนะฮะฝนตกก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเคคุณฮานาฟีบอกว่าภาพและเสียงชัดเหมือนเดิมนะครับโอเค วันนี้เริ่มกันเลยนะครับ5 ทุ่มแล้วแหละนะ วันนี้จะมาพูดเรื่องของการรักษาภาวะ PCOS นะครับเพิ่นมี ท่านหนึ่งถามไว้พอดีนะครับเมื่อวานนี้ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับคำถามคือว่ารักษาภาวะ โอเคหายแล้วนะฮะเอ๊ะทำไมแว่นดู มีรอยๆไม่มีเนาะโอเค นะครับรักษา PCOS ด้วยการผ่าตัดได้ไหม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับท่านใดไม่รู้จัก PCOS หมอจะขออนุญาตเล่าสั้นๆก่อนนะครับภาวะ PCOS ย่อมาจาก Polycystic Ovary Syndrome นะครับก็คือถุงน้ำที่รังไข่หลายใบนะครับลักษณะของถุงน้ำจะเป็นถุงน้ำเล็กๆๆๆๆไม่ใช่ถุงน้ำใบใหญ่ๆ ที่เวลาไปผ่าตัดแล้วเวลาไปอัลตราซาวด์แล้วคุณหมอเขาบอกว่าเป็นทรงเป็นซีสอะไรนั่นนะไม่ใช่กุหลาบ นะครับ คนไข้จะมาด้วยอาการหลายๆอย่างเช่นนะครับได้หลายๆเช่นลักษณะฮอร์โมนเพศชายเพิ่มขึ้น หน้ามันสิวขึ้นขนดกบางคนเสียงเปลี่ยนบางคนหัวล้านบางคนกล้ามขึ้นได้นะครับ ลักษณะของฮอร์โมนเพศชายเพิ่มขึ้น อันที่สองคือประจำเดือนผิดปกติคือมาน้อยหรือไม่มาเลยนะครับ บางคนประจำเดือน 2-3 เดือนมาทีหนึ่งนะครับบางคนหายไปเป็นปีนะครับอันนี้คืออาการใหญ่ๆที่เจอนะครับในภาวะ PCOS ส่วนเกณฑ์การวินิจฉัยอีกหนึ่งอย่างนะครับเอา2ใน3ข้อนะครับเมื่อกี้1ข้อ2ข้ออันที่3คืออัลตราซาวด์พบความผิดปกตินะครับเป็นถุงน้ำที่รังไข่หลายใบนะครับหลายใบเอาเท่าไหร่ในสมัยก่อนเนี่ยเอา12ใบนะครับณปัจจุบันเอา20ใบด้วยเหตุผลว่าณปัจจุบันอัลตราซาวด์ดีขึ้นเราสามารถเห็น ถุงน้ำที่รังไข่ใบเล็กๆเนี่ยขนาด2มิลถึง10มิลเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเขาเลยเอา20อย่างไรก็ดี ถ้าที่ไหนนะครับถ้าที่ไหนอัลตราซาวด์ยังไม่ดีเยอะกว่า12ใบก็เอาแล้วนะครับนะโอเคสรุป3อย่างนะฮะคือลักษณะฮอร์โมนเพศชายนะครับหรือเจาะเลือดแล้วฮอร์โมนขึ้นนะครับอันที่2ประจำเดือนผิดปกตินะครับมาน้อยหรือไม่มาเลยอันที่3อัลตราซาวด์ผิดปกติเอา2ใน3ข้อวินิจฉัยว่าเป็น PCOS นะครับว่าเป็น PCOS การรักษานะครับ ขึ้นอยู่กับอาการเลยเมื่อกี้อาการที่หมอบอกเนี่ยอาการฮอร์โมนเพศชายอาการประจำเดือนไม่มานะครับ ถ้าอาการของฮอร์โมนเพศชายเยอะการรักษาก็มีหลายแบบอีกนะครับเช่นถ้าเป็นขนเยอะ แล้วอาจจะรักษาขนอย่างเดียวนะ จะทำเลเซอร์จะโกนเอานะครับจะกินยาฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการรักษาขนก็ได้นะครับนี่คือรักษาลักษณะขนเยอะนะครับบางคนรักษาสิวนะครับ มักจะได้รับ ยาฮอร์โมนนะครับที่ไปลดฮอร์โมนเพศชาย นะครับก็อย่างที่บอกฮะโรคเนี่ยมาจากฮอร์โมนเพศชายเยอะใช่ไหมก็เอาฮอร์โมนเพศชายไป เช่นที่ใช้บ่อยที่สุดคือยาเม็ดคุมกำเนิดเพราะยาเม็ดคุมกำเนิดลดฮอร์โมนเพศชายได้นะลดฮอร์โมนเพศชายได้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับแล้วก็จะมี ยาบางตัวนะครับที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลงได้แล้วก็ใช้พวกนั้นก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของประจำเดือนไม่มานะส่วนเรื่องของประจำเดือนไม่มาเกิดจากอะไรเกิดจากไข่ไม่ตกนะฮะเกิดจากไข่ไม่ตกแล้วก็มีลักษณะการสร้างเอสโตรเจนเนี่ยลดลงนะครับ ก็ ทำบางทีก็ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกไม่หนาตัวขึ้นมาเนี่ยทำให้ไม่มีประจำเดือนออกมาก็ได้นะครับ ซึ่งการรักษานะครับการรักษาก็มีหลายแบบ นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการในการมีบุตรนะขึ้นอยู่กับความต้องการในการมีบุตร ถ้าอยากมีบุตรบอกเลยการรักษาอาจจะเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าไม่อยากมีบุตรการรักษาจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายคืออะไรคืออยากมีบุตรใช่ไหมกินยาให้ไข่ตกนะฮะเพราะว่า PCOS ไข่ไม่ตกใช่ไหมกินยาให้ไข่ตกนะครับไข่ตกปุ๊บก็มีโอกาสตั้งครรภ์เอง แต่ถ้าสมมุติว่าจะรักษาแบบ ไม่อยากมีลูกนะครับอยากให้เมนมาอย่างเดียวการรักษาก็ง่ายมากก็คือ กินยาเม็ดคุมกำเนิดนั่นเองประจำเดือนก็จะไหลออกมานะครับเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็คือการรักษาคร่าวๆนะสำหรับเรื่องของประจำเดือนไม่มา ส่วนเรื่อง การรักษาที่ต้นเหตุนะต้นตอแล้วกัน นะครับบอกว่าเอ้ย PCOS ก็คือลักษณะของ ถุงน้ำที่รังไข่หลายใบเพราะฉะนั้น เราเอา ไฟฟ้าเอาไปจี้ไข่ได้ไหมเนี่ยครับเลยเป็นที่มาของคำถามนะว่ารักษาโดยการผ่าตัดได้ไหมได้นะครับได้เลย หลายๆครั้งหลายๆหลายๆ สกูลแล้วกันหลายๆตำราแล้วกัน ดีไม่ดีฮะเขาบอกว่าการผ่าตัดเนี่ยเป็น first line คือใช้เป็นอย่างแรกเลยคนไข้ไม่จำเป็นต้องใช้ยา นะครับ เอาไฟฟ้าเนี่ยไปจี้ที่ตัวรังไข่นะครับจี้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  ทำลายไข่เพราะเมื่อกี้ไข่เยอะเกินไปใช่ไหมเอาไฟฟ้าเนี่ยไปจี้เลยนะครับ ซึ่งเทคนิคก็คือเขาบอกว่า ให้จี้ข้างละ4รูนะครับฟืด ฟืดฟืดฟืดทำลายเนื้อไข่ทำให้จำนวนไข่ลดลง คนไข้อาจจะไข่ ตกได้เองนะครับไข่ตกได้อันนี้ก็คือทฤษฎีนะครับอย่างไรก็ดีในคนไข้ที่มีบุตรยากเนี่ย เราก็ก้ำกึ่งนะบางทีเราก็ไม่ได้แนะนำเหตุผลเพราะว่า ทุกครั้งที่เราผ่าตัดเข้าไปนะครับโอกาสเกิดพังผืดมีนะครับพอเกิดพังผืดปุ๊บอาจจะท้องยากขึ้นอีกไข่ตกจริงนะครับที่ทำลายไข่ตกได้ แต่บังเอิญ เกิดพังผืดก็ทำให้ท้องยากขึ้นมาเพราะนั้น พวกนี้ต้องวางแผนการรักษาดีๆนะครับโดยส่วนตัวนะครับ experience base ก็คือ ใช้ยาแล้วไม่ได้ผลนะ ใช้ยาแล้วไม่ได้ผลทำยังไงก็ไม่ได้ผลอาจจะไปจี้ที่รังไข่ นะครับให้ทำลายเนื้อไข่สักหน่อยนะครับ ไข่จะได้ตกเองอย่างไรก็ดีต้องระวังไว้เมื่อกี้พูดถึงพังผืดแล้วนะครับบางทีจี้ไปเนี่ยนะครับคนไข้เข้าวัยทองเลยคือจี้เยอะเกินไปก็มีรายงานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเลือกการรักษา PCOS ด้วยการผ่าตัด ต้องวางแผนให้ดีนะครับต้องคุยให้ดีว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของ หมอขอโทษทีนะ ไม่ได้ดูชื่อมานะครับว่าคุณอะไรเนาะถือว่าตอบคำถามแล้วนะครับผม โอเค8 นาทีพอดีเลย นะครับ คุณณรงค์สวัสดีครับหมอคาซิส19 มิลใส่ตัวอ่อนจะติดไหมตกมดลูกเกิดจากอะไรคะ หมอไม่ได้อัลตราซาวด์ก็ไม่แน่ใจนะคุณเบนนะครับ แต่ว่าถ้าคุณหมอเขาดูแล้วว่าจะใส่ตัวอ่อนหมอก็คิดว่าน่าจะใส่ได้นะครับผม โอเค คุณ ทิตารีเนาะ นะครับ โอเคเหลือรังไข่ปีมดลูกข้างเดียวมีสิทธิ์มีลูกไหมมีครับมี โอเคPCOS เหมือนกันบอกว่าได้ซาวแล้วก็ให้ไปลดความอ้วนถูกต้องเลยฮะ การรักษาแรกคืออยากให้ลดน้ำหนักครับผมนะอยากให้ลดน้ำหนัก ถ้าลดได้นะ 5-10% ของน้ำหนักตัวนะครับไข่จะตกเองได้เนาะโอเค คุณณรงค์บอกว่า เป็น PCOS ปล่อยธรรมชาติ10ปีไม่ท้อง IUI มีลูกแล้ว1คนยินดีด้วยนะครับ ปล่อยธรรมชาติเองจะมีโอกาสติดไหมก็มีนั่นแหละครับแต่ว่าอาจจะน้อยนะ หมอแนะนำนะครับลองคุยกับคุณหมอที่ IUI ให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีโอกาสจะท้องเองไหมนะครับผมเพราะคุณหมอเขา ตรวจเขาน่าจะรู้ ประวัติแล้วก็ ธรรมชาติของเราดีนะครับ ว่าจะมีง่ายมียากอะไรยังไงขนาดไหนนะโอเคนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับขออนุญาตฝากเหมือนเดิมนะ YouTube Twitter Instagram ฝาก Subscribe <laughs> YouTube นะครับผมแล้วก็เข้าไปย้อนดูได้ในเว็บไซต์นะครับของเดิมมีเยอะอยู่นะครับผมโอเคแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ